สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ วันนี้แอมจะมาพูดถึงครีมนวดดรออยนะคะ ครีมนวดดรออยเป็นครีมนวดที่ผ่านนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีค่ะ ครีมนวดนาโนเจ๋งกว่าครีมนวดในท้องตลาดตรงไหน อนุภาคนาโนมีขนาดเล็กมากค่ะ เล็กกว่าเส้นผมถึง แปดร้อย เท่า อนุภาคนาโนสามารถเพิ่มการละลาย เพิ่มการคงตัว นำสารเข้าสู่เป้าหมาย และควบคุมการออกฤทธิ์ของสารค่ะ ครีมนวดนาโนจึงซึมลึกเข้าไปยังตำแหน่งที่ปวด และควบคุมสารให้ทำงานอย่างยาวนาน จากงานวิจัยพบว่าครีมนวดนาโนสามารถออกฤทธิ์ต่อเนื่องได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทาวันละครั้งก็พอค่ะ ปวดเมื่อยแมลงสัตว์กัดต่อยนึกถึงครีมนวดดรออยนะคะ แล้วพบกับแอมที่เวิร์คิวค่ะ สวัสดีค่ะ